สำหรับบรรดาเหล่าคอหนังที่เติบโตมาในช่วงยุค แปดสิบ ถึง เก้าสิบ แล้ว เราเชื่อว่าหนังที่มันเติบโตมาพร้อมกับพวกคุณเลย จะต้องเป็นหนังที่ส่งตรงมาจากฮ่องกงอย่างแน่นอน ซึ่งในสมัยก่อนเราต้องยอมรับว่าหนังจากฮ่องกงนี้มันมีดีอยู่หลายๆเรื่องเลยทีเดียว และนั่นเองจึงทำให้ในครั้งนี้เราจะขอพาทุกๆคนย้อนรำลึกไปกับ ห้า อันดับหนังฮ่องกงที่แค่เอ่ยชื่อก็รู้จักกันแล้ว แต่ก่อนจะไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปนี้ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วย เอาล่ะ ถ้าคุณกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราแล้ว ตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะไปดูกันแล้วว่ามีเรื่องอะไรบ้าง หากเอ่ยถึงชื่อภาษาอังกฤษอย่าง All of the Winner หลายๆคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่ แต่ถ้าเราพูดถึงชื่อไทยว่าคนตัดเซียน เราเชื่อว่าหลายๆคนต้องร้องอ๋อกันอย่างแน่นอน เพราะว่าหนังเรื่องนี้ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เกี่ยวกับการพนันและเกมคาสิโนระดับชั้นครูของวงการหนังเลยทีเดียว แถมการแสดงของพระเอกอย่างโจวซิงฉือ ก็ทั้งทะเลนและเรียกเสียงฮาได้อย่างขี้หดตดหายมากๆเลยจริงๆเทียนมีมี เทียนมีแต่ถูกไม่มี เอ้ย จะบ้าเหรอ แต่เอาจริงๆแล้วเพลงเทียนมีมี ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเพลงยอดฮิตอมตะตลอดกาล และสิ่งที่ส่งให้มันดังมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมก็คือ ภาพยนตร์เรื่องเทียนมีมี สามร้อยหกสิบห้า วัน รักเธอคนเดียว ภาพยนตร์รักสุดบีบหัวใจ ที่มันทำให้เรารู้ว่าในบางครั้ง ความรักของเรา มันจะมาในเวลาที่ใช่เองนี่คือภาพยนตร์เกี่ยวกับภูตผีวิญญาณอีกหนึ่งเรื่องของฮ่องกงที่ดังข้ามกาลเวลามาถึงปัจจุบันนี้ แถมชื่อหนังอย่างโปเยโปโลเย ก็ยังเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ติดหูและค่อนข้างน่าติดตามเป็นอย่างมาก แต่ทีเด็ดที่หลายๆคนน่าจดจำมากที่สุดเลยก็คงหนีไม่พ้นปีศาจสาวที่รับบทโดยหวังจู่เซียน ซึ่งฉากที่เธอต้องมาโยกพระเอกนั้นก็บอกเลยจำไม่เคยลืมชื่อของดาราอย่างเฉินหลงนั้นเป็นชื่อที่อยู่ในความทรงจำของใครหลายคนมาอย่างยาวนาน และหากจะถามถึงหนังที่ไม่เก่าและไม่ใหม่จนเกินไปของเขาที่ครองใจคนมีภาคต่อมากมายก็คงหนีไม่พ้นอย่างวิ่งสู้ฟัด หนังที่สามารถดีไซน์ฉากต่อสู้เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเฉินหลงที่ยากจะหาใครเลียนแบบได้จริงๆ หากเจ้าพ่อหนังเซี่ยงไฮ้คือหนังแก๊งสเตอร์แบบซีรีส์ที่ดังที่สุดแล้วแล้วก็ กู๋หว่าไจ๋ ก็ถือได้ว่าเป็นหนังแก๊งสเตอร์ฉบับภาพยนตร์ที่ทำออกมาได้อย่างโคตรเดือดไม่แพ้กัน นั่นก็เพราะว่าหนังเรื่องนี้มันมีครบรสทุกรสชาติ ไม่ว่าจะโหดหวานหรือมิตรภาพ แถมเจิ้งอิ้เจี้ยนที่รับบทเฉินห้าวหนานก็เท่ชิบเป่ง และนี่คือ ห้า อันดับหนังฮ่องกงที่เอ่ยชื่อก็รู้จักที่เราได้เอามาฝากทุกๆคนกัน ซึ่งเอาจริงๆแล้วยังมีหนังฮ่องกงอีกมากมายที่อยู่ในความทรงจำของใครหลายๆคน ซึ่งใครมีความทรงจำกับหนังเรื่องไหนอะไรบ้าง ก็อย่าลืมมาพูดคุยกับพวกเราใต้คอมเมนต์นี้เลย อย่าให้แอดมินเหงารอคุยเก้อล่ะ ส่วนสำหรับวันนี้เราต้องขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ